ขออัดหน้าจอก่อน อ่ะพร้อมนะครับ เปิด PowerPoint แป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีนะครับเปิดกล้องได้ห้าคะแนนนะ ในเนื้อหาครั้งที่แล้วนะครับเราจะเรียนไปถึงเรื่องของผลกระทบของด้าน เทคโนโลยีกับเศรษฐกิจต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาขึ้น เรื่องนี้นะครับ ก็คือ อ่า มองเห็นอยู่เนาะ มองเห็นหน้าจอเนาะ อ่า โอเคนะครับ พร้อม อ่ะนะครับ <coughs> ก็ เนาะ วันนี้นะครับ <coughs> เรามาขึ้นเรื่องของการทำงานของระบบทางเทคโนโลยี นะครับ ครับ โอเคเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ แล้วก็นวัตกรรมคืออะไรนะครับครูเคยสอนไปแล้วนะครับเนาะในในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็คือการนำความรู้เนาะทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ถ้าพูดแบบเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ อะไรที่มันเอามาทำให้มนุษย์เราสะดวกสบายนั่นก็คือเทคโนโลยีครับเออนะครับ ทีนี้ เทคโนโลยีนะครับมันก็จะมี <coughs> กระบวนการทางเทคโนโลยีหรือระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะเห็นไหมครับ เราไปดูความหมายมันนิดนึงนะครับ เนี่ย ระบบนะครับ ระบบเนาะหมายถึงอะไรการอยู่ร่วมกันขององค์ประกอบต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือความหมายของระบบเนาะ นะ เพื่อทำอะไรเพื่อทำให้มันบรรลุภารกิจนะครับ หรือเป้าหมายเนาะ เพื่อให้มันบรรลุภารกิจ หรือเป้าหมายเดียวกันนะครับ เราจะเรียกองค์ประกอบนี้ว่า ระบบย่อยนะอ่า ระบบย่อย นะครับ แปลว่าเทคโนโลยีที่มันเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกของเราเนี่ยนะครับ มันคือระบบใหญ่นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยระบบย่อยๆหลายๆระบบมารวมตัวกันนะครับ เนาะ โอเคนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างดีกว่านะครับตัวอย่างก็คือรถยนต์ ลบมึงรู้จักรถยนต์ไหมเนี่ย
รู้ครู
ลบ รู้จักรถยนต์ไหม
ครับ ว่า
อ่ารู้จักรถยนต์นะครับ นะ ในรูปเนี่ยจะมีรถยนต์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่รถยนต์ สีแดงเลยนะครับ โอเคนะครับรถยนต์เป็นระบบใหญ่เนาะเป็นระบบย่อย นะ มันก็จะมีระบบย่อยนะครับ ย่อยลงมานะครับ ดูดีๆนะ ระบบย่อยมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับตัวอย่างของระบบย่อยในรถยนต์นะครับ มันมีเยอะนะจริงๆมันมีหลายหลายระบบย่อยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนาะเรามาดูนะครับ ระบบแรกนะครับที่เป็นระบบย่อยของรถยนต์คืออะไร ระบบบังคับทิศทางครับเห็นไหมมันก็จะมีพวงมาลัยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระบบย่อยนะครับ ขออนุญาตทาน คุกกี้ไปด้วยนะครับ
ไม่สบายเหรอครับ
นะ ระบบ บังคับทิศทางนะครับคือระบบย่อยของรถยนต์นะครับ ตัวอย่างที่สองดู มีอะไรอีก ก็คือระบบส่งกำลังนะครับ ระบบส่งกำลัง ระบบเกียร์นั่นเองนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า รถยนต์เนี่ยคันหนึ่งมันจะมีระบบย่อยต่างๆมากมายเลยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ให้ดูนะครับ มีอะไรอีก ระบบขับเคลื่อนเพลาและล้อเห็นไหมฮะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นระบบย่อยอีกหนึ่งระบบ นะครับ ที่เอามาประกอบเป็นรถยนต์ ทีนี้รถยนต์ก็จะมีเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ก็เป็นระบบย่อยอีกระบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมเครื่องยนต์ เนาะในเครื่องยนต์ก็จะมีโอ้ ระบบต่างๆเต็มไปหมดเลยในเครื่องยนต์นะครับก็จะย่อยลงไปอีกนะ ระบบช่วงล่างนะครับ ระบบช่วงล่าง แหนบโช้คต่างๆนะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างเนาะ ก็ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือระบบเบรก นะครับ รถยนต์ก็ต้องมีเบรกนะครับ มีจานเบรกมีดิสเบรกนะก็เป็นระบบย่อยอีกหนึ่งระบบ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงตัวอย่างระบบย่อยที่อยู่ในรถยนต์ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ จริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็เป็นตัวอย่างของระบบย่อยที่เอามาประกอบกันเป็นระบบใหญ่ซึ่งก็กลายเป็นรถยนต์นะครับ ในระบบย่อยนะครับยังมีระบบส่ง อ่ะระบบย่อยลงไปอีกนะเออระบบย่อยมันก็จะมีระบบที่ย่อยลงไปอีก ย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับนะ เห็นไหมเขาบอกว่าอะไรเครื่องยนต์มีมีระบบหล่อเย็นเห็นไหมครับ มีระบบไฟฟ้ามีระบบเชื้อเพลิงระบบหล่อลื่นนะครับ ระบบหล่อเย็นมีอะไรมีระบบปั๊มลงไปอีกเห็นไหมฮะ มีระบบท่อลงไปอีก ระบบพัดลมระบายความร้อนเห็นไหมฮะ แค่ระบบหล่อเย็นอย่างเดียวเนี่ยก็มีระบบย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ระบบย่อยต่างๆเนี่ยนะครับมันจะย่อยลงไปเรื่อยๆจนถึง ธาตุพื้นฐานเลยครับเช่นพวก ยางเหล็กทองแดงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ไล่ลงไปได้เรื่อยๆนะครับไปดู ตัวอย่าง ดูตัวอย่างนะรถยนต์เนี่ยเห็นไหมครับ เนาะ มันจะมีเครื่องยนต์ใช่ไหมมีเครื่องยนต์อยู่ข้างใน นะครับซึ่งมันก็จะมีระบบที่ย่อยลงไป นะครับ เห็นไหมระบบหล่อเย็น เฉพาะเครื่องยนต์นะเนี่ย นี่คือระบบย่อยก็คือแค่เครื่องยนต์นะครับมันก็ย่อยลงไปเป็น ในเครื่องยนต์มีระบบอะไรบ้างย่อยลงไปอีกก็เป็นระบบหล่อเย็น นะครับ ระบบหล่อเย็นย่อยลงไปอีกเป็นระบบปั๊ม เห็นไหมฮะ ย่อยลงไปอีกเป็นระบบท่อนะครับ ย่อยลงไปอีกก็เป็นระบบพัดลมนี่ เห็นไหมฮะมันจะย่อยลงไปได้เรื่อยๆนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็คือจะเป็นการ ย่อยระบบ ของระบบหล่อเย็นให้เราดูนะครับ ระบบไฟฟ้ามันก็จะมีย่อยลงไปอีกระบบเชื้อเพลิงเนี่ย ครับ เห็นไหมครับ มันก็ บอกถึงระบบที่ย่อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงระบบ จนถึงธาตุ พื้นฐานเลยนะครับ ระบบหล่อลื่นเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เรามองภาพว่าอ๋อแค่ระบบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับสามารถ แยกย่อยระบบลงไปได้อีกนะครับระบบหล่อเย็นระบบไฟฟ้าระบบเชื้อเพลิงระบบหล่อลื่น ระบบหล่อเย็นก็จะแยกลงไปได้อีกครับเป็นระบบปั๊มระบบท่อระบบพัดลมอย่างเงี้ยนะครับ ครับก็จะแยกย่อยลงไปได้เรื่อยๆเนาะ เรามาดูนะครับระบบทางเทคโนโลยีนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เนาะ input ตัวป้อนนะครับมันก็จะมีตัวป้อนนะ นี่ตัวป้อน ระบบทางเทคโนโลยีนะครับ สองก็จะมีกระบวนการทางเทคโนโลยีครับ technological process นะ สามก็จะมีผลผลิต หรือผลลัพธ์นะครับหรือ outcome ให้เรานึกถึง นึกถึงโรงงานอย่างเงี้ยนึกถึงโรงงานที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆผลิตรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรา เวลาโรงงานมันจะทำงานมันก็จะต้องมี ตัวป้อนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการป้อน วัตถุดิบ ป้อนซอฟต์แวร์ อะไรต่างๆนะครับที่ต้องทำการเตรียมนะครับ เพื่อใช้ในการผลิตเนาะ การผลิตก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตก็จะเป็นในขั้นตอนที่สองนะครับ คือกระบวนการทางเทคโนโลยี นะครับซึ่งกระบวนการทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัจจัยต่างๆเข้ามาอีกนะครับ ก็คือปัจจัยที่สี่นี่ ก็คือทรัพยากรทางเทคโนโลยีนะครับ ในขั้นของการผลิตเนี่ยสมมุติว่าเป็นโรงงานผลิตรถนะครับ มันก็ต้องมีทรัพยากรที่เข้ามาช่วยในการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ เงินทุนใช่ไหมครับ เรื่องของคนเราไปดู นะครับ แล้วมันก็จะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัย ขัดขวางต่อเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวอธิบายแล้วกันเนาะ ทรัพยากรทางเทคโนโลยีที่มันมีส่วนสำคัญในขั้นของกระบวนการเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะนะครับหลักๆพลังงานนะฮะที่ต้องใช้นะครับ เห็นไหมเป็นเป็นรูปกังหันลม เนาะ เรื่องของอะไรครับคนนะครับ คนที่ต้องใช้ เรื่องของเงินทุนนะครับ เรื่องของทรัพย์ ทรัพย์สิน นะทรัพย์สินตรงนี้อาจจะรวมไปถึงของสถานที่ด้วยนะครับ เรื่องของ ซอฟต์แวร์ ต้องมีไหมหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้เข้ามาใช้ไหม เวลาด้วยนะครับก็ต้องมีเวลา ครับ มีบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ เนี่ยคือทรัพยากรและทางเทคโนโลยี ที่จำเป็นต่อการผลิต ที่จำเป็นในกระบวนการของกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ ส่วนปัจจัยที่เอื้อหรือขัดขวางต่อเทคโนโลยีนะครับ นะครับมันจะมีอะไรบ้างล่ะ เวลาที่อะไรครับ เวลาที่ จำกัด ทรัพยากรที่น้อย สถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับสิ่งแวดล้อมอากาศที่ไม่ เป็น เป็นพิษอย่างเงี้ย เครื่องมือที่มีเพียงพอไหม นะครับความเหนื่อยล้าของบุคลากรนะครับคนงานนะครับ แป๊บนึงนะครูขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
พี่ท็อป
ว่าไง
ไอ้ใบสั่งซื้ออะครูพัชรีเขาบอก
อ่ะโอเคนะครับขออภัยนะครับพอดี มีคนโทรมานะครับเรื่องงานนะ โอเคนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นกระบวนการเนาะไม่ใช่กระบวนการเป็นระบบนะครับเป็นระบบทางเทคโนโลยีที่ ใช้ กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับเนาะ ซึ่งในในในองค์ประกอบที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลลัพธ์นะครับก็เป็น output เนาะหรือ outcome หรือผลผลิตที่ได้ออกมานะครับ ทีนี้ในขั้นตอนที่สามก็จะมี feedback ด้วยนะครับ feedback feedback ใช้ทำอะไร feedback ก็จะย้อนกลับเข้าไปหาตัวป้อนครับอ่า ยกตัวอย่างเวลาเรา ใช้โทรศัพท์สมมุติเป็นโทรศัพท์ iPhone อย่างเงี้ยสมมุติ iPhone สิบ ออกมาอย่างเงี้ยครับ แรกๆเนี่ยคนซื้อไปใช้ใช่ไหมฮะ พอสักพักมันก็จะมี iPhone สิบ X Plus อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นตัว Plus อะนะครับ เป็นเป็นโทรศัพท์ตัว Plus ตัว ตัวอีกตัวหนึ่งออกมานะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ ที่ทำอะไรครับเป็นตัวที่ปรับปรุงนะครับปรับปรุงบั๊กปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าตัว Plus นะครับเพราะนั้นนั่นแหละครับมันก็จะเป็น outcome นะครับก็คือ feedback ที่เอานำไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์ เนาะ เนี่ย นี่คือระบบทางเทคโนโลยีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ โอเคนะฮะไปต่อ ทีนี้ สิ่งที่ครูจะให้เราดูนะครับ และให้เราจำเนาะก็คือกระบวนการเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดขั้นตอนเนาะ อ่าเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากทรัพยากรมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เอ่อหรือว่าเราเวลาเราสร้างสิ่งของหรือนวัตกรรมเนี่ยมันก็จะมีอยู่เจ็ดขั้นตอนนะครับ เนาะคล้ายๆกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ หนึ่งคือการระบุปัญหาหรือความต้องการเนาะอ่าเวลาเราจะสร้างผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ย สร้างมาเพื่ออะไรฮะก็เพื่อเพื่อให้มันสะดวกสบายขึ้นนะครับ เนาะการระบุปัญหาหรือความต้องการเนี่ยก็คืออะไรฮะเอ้ยสมมุติว่าเราแบบ ไอ้อยู่บ้านไหมอยู่บ้านแล้วมันร้อน ใช่ไหมฮะ เออเราเป็นนักประดิษฐ์ครับ เราร้อนเนี่ยเราก็ ทำการ ตรงความร้อนเนี่ย มันก็เป็นอะไรครับเป็นปัญหาแล้วเป็นความที่ร้อนแล้วจะทำไงให้มันเย็นล่ะ เออเราอาจจะสร้างพัดลมนี้ เออสร้างพัดลมครับใช่ไหมเราคิดไงใช่ไหมฮะมันเกิดปัญหาแล้วขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อ่าพอเราอยากจะสร้างพัดลมและเราได้ความต้องการแล้วนะครับ มันก็จะเป็นขั้นตอนที่สองครับเออก็รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาครับ ก็ไปไปดูที่ว่าเฮ้ยเราจะ สร้างพัดลมเอาไว้พัดให้เราเย็นเนี่ย ด้วยตัวเราเองเนี่ย เฮ้ยมันต้องใช้อะไรบ้างมันต้องมีอะไรบ้างมันต้องมีทฤษฎีอะไรไหมต้องมีตัวอย่างอะไรให้เราดูไหม อย่างเงี้ยนะครับ เนาะ อ่าแล้วก็เลือกวิธีการแก้ปัญหา นะครับ อ่าแล้วก็เลือกวิธีการแก้ปัญหาเนาะ อ่าเราได้วิธีการแล้วเราก็ มาออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับก็ลงมือ เริ่มไปลงมือทำแล้วนะครับ เนาะ แล้วก็เอาไปทดสอบครับเอามาถ้าเราสร้างพัดลมมาใช้เพื่อให้เราเย็นขึ้นเนี่ย เราก็เอามาเป่าดูดิมันเย็นจริงไหมนะครับ เออว่ะพอตอนทดสอบแล้วปุ๊บ อ่าเราก็ ประเมินว่ามันเอ๊ะ มัน มอเตอร์มันมันเบาไปนะครับเราอาจจะต้องไป โมใหม่ให้มันแรงๆขึ้นมันจะได้เย็นขึ้นอย่างเงี้ย เนาะมันก็เป็น feedback กลับไปนะครับเพื่อใช้ในการปรับปรุงนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำเสนอมีเจ็ดขั้นตอนนะครับเจ็ดขั้นตอนที่เรา ต้องจำนะครับแล้วมันออกสอบนะครับ ก็จดไว้นะครับ ถ้าไม่จดก็เดี๋ยวไปดูคลิปทีหลังก็ได้นะครับก็ไปดูคลิปตามหลังก็ได้นะครับครูเดี๋ยวครูทำเป็น on demand ไว้ให้นะครับ โอเคนะมีเจ็ดขั้นตอนที่เราต้องจำนะครับ ทีนี้เรามาดูทรัพยากรทางเทคโนโลยีนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในกระบวนการทางเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งทรัพยากรทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีอยู่แปดส่วนนะครับ อ่า ข้อมูลและสารสนเทศครับ เนาะเวลาเราจะ ผลิตสิ่งของอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลมีสารสนเทศด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็ทำไงไปหาครับ search วัสดุนะครับ material นะฮะ เนาะเราก็ต้องมีวัสดุ นะครับ วัสดุต่างๆที่เราต้องใช้นะครับ มีเครื่องมือนะครับ mechanic นะฮะ mechanic and tool ต้องมีเครื่องมือไหมมีค้อนมีตะปูมีไขควงมีอะไรงี้ไหมเวลาเราจะสร้างสิ่งของ แล้วก็เวลานี่สำคัญนะ ถ้าไม่มีเวลาก็ ทำไม่ได้ครับก็ต้องหาเวลาทำ สินทรัพย์ครับอ่า สินทรัพย์ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของอะไรครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะ อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่ก็ได้นะครับ เนาะ ต่างๆก็ทุนครับ capital นะ ก็คือเงินนั่นแหละ <coughs> หายใจไม่ค่อยออก เป็นไรวะเนี่ย โควิดปะวะ อ่ะโอเคนะครับ พลังงานนะครับ energy นะ คนครับ human นะครับที่เราจะต้องมีนะครับแปดส่วนนี้นะครับ เนาะ เป็นทรัพยากรทางเทคโนโลยีที่สำคัญนะครับ ปัจจัยที่ขัดขวางครับอ่าเมื่อกี้ที่ครูเคยบอกไปเนาะ ปัจจัยที่ขัดขวางต่อการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับสิ่งที่เป็นข้อจำกัดหรือสิ่งที่ต้องต้องคำนึงถึงในการสร้างสรรค์เนาะและพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเวลาครับ นะ เวลา ต้องมีเวลาครับ เป็นปัจจัยเนาะ แล้วก็งบประมาณก็ต้องมีทักษะด้วยที่จำกัดนะครับบริบทเหล่านี้นะครับมีส่วน นะครับมีส่วนต่างๆมีส่วนที่ทำให้เป็นปัจจัยขัดขวางต่อการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ นะ มาดูนะครับ ใน ในการพัฒนาเทคโนโลยีเนาะหรือสร้างสรรค์เทคโนโลยีมันจะมีระบบ ที่ใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ครูให้ดูเมื่อกี้แหละครับมันจะมีอยู่สองแบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือแบบเปิดครับ Open Loop System นะครับมีตัวป้อนเหมือนเดิมเลยกระบวนการเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์นะครับ ในระบบเปิดมันจะมีลักษณะเด่นของ อ่าไม่มีผลสะท้อนกลับ feedback ครับถ้าเป็นระบบเปิดแบบนี้ ระบบไม่ซับซ้อนนะครับเหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำครับอ่าแล้วก็ประหยัดนะครับ เนาะ อ่าถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นระบบเปิดนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เป็นระบบเปิด ก็เป็นโทรศัพท์พวก Android นะฮะ Samsung Oppo ถ้าเราใช้อะนะถ้าเราไม่ได้ใช้ไอ้ Apple นะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็น ระบบปฏิบัติการที่เป็นระบบเปิดนะครับ เนาะเป็น Open Source ใครก็ได้บริษัทไหนก็ได้เอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ นะเนี่ยเป็นระบบเปิด ระบบปิดนะครับเป็นยังไงนะครับก็ Closed Loop System นะครับมีตัวป้อนนะครับมีกระบวนการมีผลลัพธ์เหมือนเดิมเหมือนกันเลยแต่ว่าจะมีผล สะท้อนกลับนะครับ อ่ามีผลสะท้อนกลับ เหมือนก็ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์อะไรอะ iPhone ฮะ Apple อย่างเงี้ย เป็นระบบปฏิบัติการปิดนะครับ อ่าก็คือไม่สามารถใครก็มีไม่ไม่สามารถเอาพวกระบบปฏิบัติการนี้ไปพัฒนาได้เพราะเป็นของบริษัท Apple เลยนะครับ ใช้เฉพาะ รุ่นอย่างเดียวนะครับ คงไม่มีใครเห็น Samsung ไปใช้ ระบบปฏิบัติการ iOS นะฮะ อันนี้มันก็จะแตกต่างกันมีลักษณะเด่นคือ ระบบมีผลสะท้อนกลับครับ feedback เนาะ iPhone มันชอบมึงมันถึงชอบอะไรฮะ เวลามันออกมาตอนนั้นออกมา iPhone หก นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็มี iPhone หก S Plus อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะ มันมี feedback ไปเพื่อไปปรับปรุงเป็น iPhone หก ตัวอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือข้อดีของมันนะครับ ระบบมันจะมีความซับซ้อนนะ สังเกตนะ iPhone มันจะมีความซับซ้อนกว่าระบบ Android นะครับ เออ เนาะใช้งานยากกว่าใช่ไหมฮะ บางคนก็ไม่ถนัดนะครับ เหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำครับ อ่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ iPhone มันถึงแพงกว่าชาวบ้านนะฮะ เพราะมันเป็นระบบแบบปิดนะ เออเป็นเทคโนโลยีแบบระบบปิดเนาะ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง ระบบเปิดกับระบบปิดนะครับ ซึ่ง อธิบายให้เราเห็นภาพนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ จบนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ เนาะ ก็ใช้เวลาไป พอประมาณนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ โอเคลบ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับ
อ่ะโอเคนะครับสี่ทับห้า เดี๋ยวกรอกคะแนนคนเปิดกล้องก่อน บวกห้าคะแนนนะครับ ศักดิ์ชัย โอเคนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเรียนวันนี้นะครับไม่ต้องเช็คชื่อผ่านไลน์เนาะ เดี๋ยวครูโหลด report จากโปรแกรมนี้มาเช็คเองนะครับจะได้ไว นะครับ สำหรับวันนี้ใครมีคำถามไหมครับจะไปแล้วจะปล่อยแล้ว ได้ไปพักผ่อนกัน ลบมึงมีคำถามเปล่า
มี
ไม่มีนะ รัฐภูมิมีคำถามไหมลูก
ไม่มีมีครับ
ว่า
อาอาทิตย์หน้าโรงเรียนเราจะเปิดจริงๆใช่ไหมครับ
กำหนดการตาม ตามนั้นนะวันที่สิบนะวันจันทร์นะครับ ก็ อันนี้คือตามกำหนดการนะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าครูดูแล้วน่าจะจะเปิดได้เหรอวะ <laughs> ไม่รู้ถ้าเป็นครูนะเปิดไม่ได้หรอก
โควิดมันมาใหม่ด้วยครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีสั่งการมาจากเขต ก็รอดูประกาศจากทางโรงเรียนแล้วกันเนาะ เราโดนประกาศทาง เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เอาตัวให้รอดแล้วกันนะทุกคน ดูแลตัวเองนะครับ นะล้างมือแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับการจะตก นะครับเพราะว่า โอไมครอนมาใหม่แล้วนะครับ เนาะเบื่อจังเลยเนี่ยตัวเก่ายังไม่หายเลยตัวใหม่ก็มานะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ เนาะโอเคถ้าไม่มีคำถามนะครับเดี๋ยวครูจะปล่อยละนะครับ อ่ะตัวแทนห้องบอกครับ
นักเรียนเคารพ
อ่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ